ครับผมเริ่มครับ
ผมคุณปู่ชื่อเซียวซองอ๊วนครับ คุณย่าชื่อปุ่น
ครับ
ชื่อนายเอี่ยม สีบุญเรือง แม่ชื่อองุ่น คุณแม่ชื่อองุ่น แล้วก็มีลูกสองคนภรรยา
ครับ
ภรรยาชื่อการดา
ครับผม
แล้วก็ลูกสองคนชื่ออติการ
ครับ
กับอาคณิ กับอาคณิฐา
ครับ ไม่ทราบคุณอาเกิดปีไหนครับผม
ปีสองสี่เจ็ดเก้าครับ
โอ้สองสี่เจ็ดเก้าตอนนี้ก็อายุเท่ากับ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้านะครับ ครับผม มีอะไรฝากถึงลูกหลาน สีบุญเรืองบ้างครับ
คงไม่มีครับ
ไม่มีนะครับก็ขอให้ลูกหลานมีความสุขมั่ง สุขภาพดีนะครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับคุณอาครับ